โอ้ยรถใหญ่มันไปซอยหน่อยก็ได้ดอก มันจะออกมหาลัยคนแหละ
ไปไหนกันครับเนี่ย
ไปข้างใน
ไปดูเขาแจกของช่องสามอะ
ถ้าจะไปรับก็ไม่ต้องไปแล้วผมไปแล้ว กลับมาเลย <laughs> เขาบอกคนเยอะของไม่พอของนิดเดียวเอง
ทำไมอะ เนาะ
ครับ
ของช่องสามมันเหรอ
ครับช่องสามก็มาแจกตรงเนี้ย ครับผู้คน กำลังจะไปรับของแจกนะครับ แต่หลายคนบอกว่าไปไม่ได้นะครับเพราะคนจำนวนมากแต่ของมี ไม่เพียงพอ เพราะที่นี่ไม่ค่อยมีใครสนใจนะมาแจกของนะครับ คนเลยความต้องการก็มีมากกว่า คนที่มาแจกนะฮะ ซอยนี้มันซอยถูกสาปฮะ จุดนี้น้ำเวิ้งครับ เวิ้งน่ากลัวจังตรงนี้เป็นสนามฟุตบอลนะ <laughs> เสียวๆไอ้เคเหมือนกันครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า ครับผมจะเดินไปเรื่อยๆครับ นี่ครับป้ายหมู่บ้านชมเดือนครับ ถ้าดูด้วยสายตาแล้ว มันก็ไม่ลดเท่าไหร่นะครับ ก็ยังทรงๆเหมือนเดิม น้ำยังไหลอยู่ ชาวบ้านทางนี้ก็ไปกันหมดแล้วครับย้ายไปอยู่ที่อื่น ส่วนท่านที่ห่วงบ้านนะครับ ผมจะถ่ายให้ดูระดับน้ำ อาจจะไม่ทุกวันนะครับ ให้ดูระดับน้ำผมยืนอยู่ระดับ ผมยืนใกล้เสาไฟฟ้าก็ ระดับเอวครับ และนี่คือหมู่บ้านชมเดือนครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ มุ่งไปทางหมู่บ้านสีเพชรหรือตลาดสีเพชรถนนเพชรเกษม108นะครับไปทะลุออกบ้านสีเพชรก็เข้า ผมลองเดินเข้าไปนะครับ จะเดินเข้าไปที่ทางถนนเดินเข้าหมู่บ้าน น้ำอยู่ระดับอกครับ เสียวหลังวาบวาบ กลัวไอ้เข้นะ ตอนนี้น้ำไหลไป มุ่งไปสู่ปากซอย108และ หมู่บ้านสีเพชรไปที่ถนนเพชรเกษมนะครับ
อ้าว โอ้โห
ทางนี้ก็ยังมีคนสัญจรโดยเรือนะครับเพราะว่าน้ำ ลึกประมาณหน้าอกนะครับ ส่วนใหญ่จะเดินทางด้วยเรือนะครับผม ตอนนี้ผมก็เดินมุ่งหน้าเข้าสู่ซอย108ครับตู้ ผ่านของ TOT